มาเก็บผักกะเพราเพื่อนๆ เก็บยอดกะเพรา จิไปทำกับข้าว กับข้าวกลางวัน ผัดกะเพราไก่ <laughs> มาเก็บเอา <laughs> ยอดกะเพราของเจ้าของนี่แหละเพื่อนๆ อยู่ในป่านี่ ข้างบ้าน เกิดเอง ทำกับข้าวเที่ยง เก็บยอดกะเพรา นั่งเก็บอยู่นี่ เก็บเอายอดงามๆ จิย้ายมาขุดย้ายไปปลูกอยู่ หาเอาต้นน้อยๆ มันไปปลูก กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อนๆ กำลังเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวยายกบจะมาหาเอาเบี้ยมันไปปลูก เบี้ยมันหลายๆ เบี้ยมันเกิดหล่นเกิดอยู่ทั้ง นี่แหล้วมีผักสวนครัวก็อยากทำกับข้าวกินตอนไหนก็ได้ทำเนาะเพื่อนๆ เนาะ อยากทำกินตอนไหนก็ได้ทำ มีผัก ผักปลอดสาร หาเล็มเก็บเอา เพราะว่าวันก่อนนี่ก็มาเก็บไปละรอบหนึ่ง มีหลายต้นอยู่ <laughs> ผัดกะเพราไก่ไข่ดาว เลยมาเก็บใบกะเพรา เด็ดให้มันแตก อยู่ในป่าหญ้าป่ายูนี่แหละ <laughs> เอ้ย ต้นน้อยๆ หลายๆ นี่เพื่อนๆ นี่ ต้นน้อยๆ มัน เต็มเลย นี่ยายกบจะมาถอนเอาออกไปปลูก ถอนเอาต้นน้อยมันเนี่ย ไปปลูก นี่ก็ต้นกอบักใหญ่หนึ่ง แต่กอนี่แก่แล้ว นานละ บ่ค่อยมียอด เก็บกะเพรา เก็บกะเพราไปทำกับข้าว ผัดกะเพรา สมุนไพรไทยๆ อยากทำตอนไหนก็มาเก็บเอา